สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวกระป๋องชารุ่นเก่านะผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เนี่ยผมมีกระป๋องชารุ่นเก่าครับผมนี่เห็นไหม เป็นกระป๋องแบบ หาไม่ได้แล้วนะผม เนี่ยครับผมนี่เห็นไหม กระป๋องชาเป็นภาษาจีนนะครับผมเห็นไหมเฮ้ย ไม่ใช่ดิ กระป๋องไทยแต่มันไม่มีภาษาไทยเลยทุกคนเห็นปะ นี่ครับผมนี่เห็นไหม นี่ครับผมนี่ เนี่ยผมนี่เห็นไหม เนี่ยผมนี่เห็นไหม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ